ผมบอกว่าพักนี้มันไม่มีความเป็นคนอเอาเสียทีเดียวนี่ต้องพูดกันจริงๆผมเองก็บอกชัดเจนว่าผมไม่ต้องการให้กระทบกับบรรดาสอสอเลยผมพูดชัดผมใครเป็นเจ้าของเพื่อทยน,นะก็คงเห็นชัดนะหลังจากมีข่าวกราบพระบาทมาสื่อมวลชนและประชาชนรู้ทันทีเลยว่าโอ้เกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับพจมาน นะผมบอกแล้วไงทุกพักการมองมีเจ้าของหมดอะ่ะก็คงเห็นชัดขึ้นตอนนี้ในเชิงปรากฏการเราเห็นอะไรเห็นนะคนที่เคยอยู่พักเพื่อไทยแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉเพื่อไทยนะครับคราวนี้ก็จตุพรพรมพันธ์ออกโรงแฉเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะครับมาช่วยบุลเลิศบุญพร,พรักรนะครับหาเสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะก็แฉเพื่อไทยบอกเพื่อไทยปล่อยคนติดคุกคราวนี้ไปจัดไลฟ์สด นะครับลสุดก็แฉเพื่อไทยอีกนะครับสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง Youtube รับชมจากนอกเนประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่หลายคนกําลังจับตามองเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะปรากฏว่าตอนนี้ทั้งจตุพรทั้งเจ๊นหน่อยก็ดาหน้าแฉเพื่อไทยนะครับหลังที่หลังจากออกจากพรรคเพื่อไทยมาไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้น คุณต้องการจะทําอะไรก็ได้ไม่แคร์ความรู้สึกของคนจังหวัดไหนชัดเจนยิ่งกว่าชัดคุณก็มาฟอกเรียบร้อยเป็นนักประชาธิปไตยไอจังหวัดไหนก็ถูกกระทําไปติดคุกให้คุณก็ย่ายีเขาว่าไปพลังประชาะันทั้งที่คอสชอขอังเขาพักงานเขาขังเขาหน,หนึ่งเดือนตั้งคุกทหารและคุกราชทัณฑ์พักงานเขาสองปีพอเวลาจะผลักเขาไปบอกวพวกพลังประชารนฐะ ทั้งที่เนี่ยนะครับคอสอชอขังเขาและพักงานเขาตั้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจนหนึ่งหนึ่งหกพรบรประชามติผมบอกว่าพักนี้มันไม่มีความเป็นคนอเอาเสียทีเดียวนี่ต้องพูดเกินจริงๆผมเองก็บอกชัดเจนว่าผมไม่ต้องการให้กระทบกับบรรดาสอสเลยผมพูดชัดเพราะนี่นะครับผมไม่ได้มีปัญหากับใครแต่ว่าผมเองเห็นแล้วว่า ความไม่ยุติธรรมเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยหรือว่าใครเนี่ยครับที่คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับที่เป็นแกนนําจากส่วนกลางเนี่ยลองเถียงผมมาเิเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณจะไปอธิบายอย่างไรก็ตามความจริงมันอยู่อย่างนี้ผมพูดความจริงกี่ครั้งผมก็พูดเหมือนเดิมแล้วผมก็ไม่มีหน้าที่อะไรนี่นะครับที่จะต้องไปสนับสนุนแนวทางที่ผิดอีกแหลวในอดีตเนี่ยนะครับ ผมเองก็อยู่ในชุดปราสายพักตั้งแต่ไทยรักไทยยันมานเวลาคนไหนออกจากไทยรักไทยเพื่อพลังประชาชนเพื่อไทยยกทัพไปด่าเขากันที่หายไว้วอดหมดวันหนึ่งเขากลับมาก็ไปชื่นชมเขาเป็นนักประชาธิปไตยผมก็สะอิดสะเอียนผมเหมือนกันผมจะบอกเนแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องความจริงผมก็ไม่เหยียบพักมานานแนละ้วเพราะตัวเองเป็นสมาชิกพักไม่ได,ไได้ไม่ได้มีปัญหาว่าจะต้องเอาลูก,เอ,ลกเอาเมียมาลงแทน มาเงื่อนไขเป็นทาสในเรือนเบีย้ยใครมันไม่ใช่ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมเตือนเตือนพิชัยนริตพันธ์หรือว่าทางพรรคจะเรียงมาก็ยังได้นะครับผมก็ได้ชำ่แหลกกันเป็นเรื่องเป็นราวเอาไปเลยครับเอาไว้ทักตั้งนะครับนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยคือพิชัยนริศพันธ์เนี่ยนะครับกับผมนี่เจอบ่อยมากที่สุดคนหนึ่งแต่วันนี้ใช้ไม่ได้จริงๆหัวล้านเสียเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าการจะตัดสินใจอะไรเนี่ยครับในการยัดข้อกล่าวหาใครนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคุณควรที่จะให้เกียรติในการต่อสู้ของเขาด้วยและนี่นะครับไอ้พวกเวนต์ตะไลทั้งหลายก็แห่เข้าไปเช่นว่าผมเต็ทัพติดคุกผมไม่ติดคุกตอนผมติดทุกคนก็ไม่ได้ติด เพราะสลับกันไปกันมาไงทุกคนเข้าใจกันดีคดีบ้านสีเสาเนี่ยนะครับเหลือเจ็ดคนก็ปรากฏว่าความจริงเหลือแปดเนี่ยครับเสียชีวิตไปหนึ่งสั่งพ้องผมสองคนมีน้องอีกคนหนึ่งอีกห้าคนปล่อยคดีขาดอายุกวามผมก็ยังขึ้นศาลตามปก,กติว่มไม่มีอะไรรอดคดีไหนเลยแต่ยังทำปัญญาอ่อนอยู่นั่นแหละว่ารอดรอด นี่ตั้งแต่ออกจากคุกม,มาไม่รอดทักกอลีเดียวนันเนี่ยแต่ก็พยายามอธิบายดึงดันกันอยู่นั่น,นเพราะเนี่ยครับเขาก็รู้ว่าผมรู้อะไรและผมก็เป็นคนตรงไปตรงมากันอย่างนี้ตอนพรบสุดซอยนะครับก็โกรธกันไปพักใหญ่ผลักออกจากผังรายการโทรทัศน์กันเรียงกันเป็นตับและท้ายที่สุดก็พังอย่างไม่เป็นท่าเพราะเตือนกันก็ไม่ฟังกันนีย อบผลักไสนะครับใครเห็นต่างก็ผลักไสสิ่งที่หุ้นส่วนนะได้เห็นกันตอนนี้นะครับคงเห็นชัดเจนนะการเคลื่อนไหวในเชิงปรากฏการณนะ์เจนหน่อยก็ออกมาพูดว่าที่ออกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเชื่อนะเชื่อธนาธรน,นะมากเกินไป นะก็ทำให้พักเสียหายแล้วก็ไม่สามารถทำงานร่วมกับพักได้ในขณะที่ทางจตุพรก็แฉเลยนะฮะว่าเพื่อไทยอ่ะทิ้งคนปล่อยคนติดคุกนะหลักๆก,ก็มีประมาณนี้นะในเชิงงานวิเคราะห์ก็เห็นไว้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะก่อนหน้านี้ก็เป็นแลมโบนะครับอีสานที่ออกมาเป็นที่ปรึกษาพลเองที่เป็นเป็นผู้ช่วยรำตรีของพลเอกประยุทธ์ต่อมา ก็มีจตุพรต่อมาครานี้เจนหน่อยเริ่มมาแล้วเจนหน่อยนี่ขาใหญ่คุมกรุงเทพมหานครเคยร่วมทุกขร่วมสุขกับทักษิณมาก่อนนะครับตั้งแต่ยุคไทยรักไทยก่อนหน้านี้เคยอยู่พักพลังธรรมกับพลตรีจำลองสีเมืองแต่กลาวนี้ถอยออกมานะครับไม่ใช่ถอยเฉพาะการไม่ดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พักของเพื่อไทยเท่านั้นที่ลาออกก่อนหน้านี้กลาวนี้ถอยออกมา ไม่เป็นสอสอไม่เป็นผู้สมัครนะครับไม่เป็นได้ไม่ได้เป็นคันดิเดตนะไม่ได้เป็นสมาชิกพักนะของเพื่อไทยเลยไม่ใช่มาคนเดียวฮะมาโพกินพลลคุณเอ่อพลกุลนะฮะพาเสียไก่นะวัฒนาเมืองสุขมาแล้วพาคนอื่นๆขนออกมากันแล้วก็มีรายงานว่าจะพาสอสอที่อยู่ในพักเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยขนออกมาด้วยเอาละสิน่าคิดน่าสนใจ นะครับประเด็นขณะน,นี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับสิ่งที่ตามมาตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์โดยภาพรวมแล้วนะครับเพื่อไทยกําลังถูกเปิดโปงใครเป็นเจ้าของเพื่อไทยนะก็คงเห็นชัดนะหลังจากมีข่าวกลาบพระบาทมาสื่อมวลชนและประชาชนรู้ทันทีเลยว่าโอ้เกี่ยวข้องกับ ทักษิณเกี่ยวข้องกับพจมานนะผมบอกแล้วไงทุกพักการเมืองมีเจ้าของหมดอ่ะก็คงเห็นชัดขึ้นตอนนี้ในเชิงปรากฏการเราเห็นอะไรเห็นไหมคนที่เคยอยู่พักเพื่อไทยแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉมากขึ้นแฉเพื่อไทยนะครับคราวนี้ก็จตุพรพรมพันธ์ออกโรงแฉเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะครับมาช่วยบุญเลิศบุญรนพกรนะครับหาเสียงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะนก็แฉเพื่อไทยบอกเพื่อไทยปล่อยคนติดคุก คราวนี้ไปจัดไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดก็แฉเพื่อไทยอีกนะครับเจ๊นหน่อยสำทับเลยนะครับบอกว่าเกมที่เดินขณะนี้เนี่ยนะไปเชื่อนะฝั่งก้าวไกลอะไรมากเกินไปนะครับประกอบกับคนของตัวเองเนี่ยกันคนของตัวเองออกจากกรรมการบริหารพักนะก็เห็นอีกฉากหนึ่งนะครับประเด็นคือการตั้งพักการเมืองใหม่ของเจ๊นหน่อยเนี่ยถามว่าเจ๊นหน่อยตั้งแล้วย,ยังสุดก็ยังไม่ตั้ง ทำไมที่ยังไม่ตั้งผมก็เคยเรียนไปแล้วมันยังไม่ตั้งหรอกเพราะเรายังไม่มีเลือกตั้ง,งไงยไตั้งเพื่ออะไรนะครับส่วนจะไปอยู่พักภูมิใจไทยไหมจะไปเน,นี่อนุทินชาญบิดฑกุลก็บอกว่าคงไปเชิญไม่ได้เพราะเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเก่าก็สรุปไม่เชิญมาจนะตั้งพักการเมืองใหม่มันก็มีความเป็นไปไ,ได้ตอนนี้รอรอเวลานะครับเกมตอนนี้มันรอเวลาเนี่ะนะครับมันใกล้อะไรงวดข้ามาทุกทีงวดข่าบมาทุกทีแล้วนะฮะหุ้นส่วนเริ่มเห็นอะไรมันใกล้ใครมากขึ้น มันใกล้ผู้บงการมากขึ้นผู้บงการเรื่องเกมทั้งหมดที่สร้างความวุ่นวายนะครับที่เคยต้มพลเอกเปลมทีนสุรานนท์มาก่อนสุดท้ายก็พาคนไปบุกบ้านป๋าเปลมนะฮะร,รอบสองผลเอกเปลมรู้ทันนะฮะป๋าก็รู้ทันคราวนี้ก็ป๋าก็เอาเข้ามาหาให้ยิงลักข้ามาหาป๋าก็เอาของให้กลับไปนะต้องตอบแทนคุณบผ่นดินนะว่าเป็นเน็บแปแรงๆอ่ะ หลายกรณีเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะตอนนี้ก็เรื่องของการกราบพระบาทบางคนบอกโอ้มันจบแล้วงั้นงีมทุกอย่างมันจะดีแล้วผมบอกไม่เดีเนี่ยคอยดูเนี่ยรู้จักไอ้แมวน้อยไปเป็นไงเกมมันสุดท้ายก็มีการโจมตีพลเอกประยุทธ์มอบก็มาโจมตีพลเอกประยุทธ์โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตีพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหมผมบอกเน้อยไปแต่คราวนี้หุ้นส่วนจับตามองให้ดีแล้วกันนะ ปรากฏการณ์ของเจนหน่อยปรากฏการณ์ของจตุพรเป็นเพียงปรากฏการณเบื้องต้นนะผมแช่งเว่าปรากฏการเบื้องต้นเราจับตามองให้ดีว่าปรากฏการหลักเนี่ยที่จะเข้าสู่เป้าหมายนันคืออะไรนะคอยจับตามองให้ดี2ตัวละครนี้ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักปัจจัยหลักมีบุคคลสําคัญคนหนึง่งนะที่จะมุ่งหน้าพาไปสาวถึงผู้บงการนะ ไม่ต่างอะไรกับบุญส่งเตวิยาภิรมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่จะแชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับ บูมีพลพระราชาเถิดฟ้าพระราชินีพระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้เราคนไทยทราบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใดจากคนหนึ่งคนคนเล็กๆที่ไม่สำคัญ ใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทยรักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูนไว้ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมายั่ หรือมัองนี้แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทยเลือดเคยไหลรวงมินถทาเป็นบินเอาไว้เป่าประกาศให้กล้องไกรว่าคนไทยรักชาติิ่งชีวี ยังจงรักตายังหักดี